ภูไพรเลครีสอร์ทที่พักกาญจนบุรี ที่พักบรรยากาศสุดชิลติดริมน้ำ เริ่มต้น 2,000 บาทเองนะทุกคน บริเวณที่พักกว้าง มีต้นไม้ล้อมรอบทำให้อากาศค่อนข้างที่จะเย็นมาก นี่ทุกคนตรงนี้เป็นสะพานเดินข้ามน้ำได้นะ เป็นมุมถ่ายรูปเช็คอินสวยๆก็ได้ ต้องบอกว่าทุกมุมของที่เนี่ยถ่ายรูปสวยมากเลยนะทุกคน ส่วนภายในห้องพักตกแต่งไว้อย่างสวยงาม กว้าง สะอาด มีทุกอย่างให้ครบ ห้องหนึ่งนอนได้หลายคนเลยนะ เปิดประตูหลังห้องออกไปก็จะเจอวิวริมน้ำสวยๆ ต้องบอกว่าเช้าๆบรรยากาศจะดีมาก ต้องลองออกไปนั่งรับลมจิบกาแฟกันเช้าๆ <laughs> ฟินมากเลยทุกคน เหมาะมากๆกับการมาพักผ่อนในช่วงวันหยุดวิวภูเขาที่อยู่ด้านหน้าสวยมาก สามารถลงเล่นน้ำได้จากหน้าห้องพักเราเลยก็ได้นะ และอาหารของทางที่พักต้องบอกว่าดีเลยนะทุกคน โดยเฉพาะต้มยำหม้อไฟ ถ้ามากันหลายคนก็สั่งมาเยอะๆเลย อาหารของทางที่พักมีหลายเมนูมากเลยนะทุกคน ของหวานของคาวมีครบเลย นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่ทางที่พักได้เตรียมไว้ให้ พายเรือแคนู เรือคายัก และพาล่องแพชมวิวทะเลสาบในช่วงเช้า ใครกำลังมองหาที่พักสวยๆ ติดริมน้ำอากาศดีๆ แบบนี้ ภูไพรเลครีสอร์ทใกล้กรุงเทพ เดินทางไม่นานด้วยจ้า